หนูสารภาพเลยตอนนั้นหนูอยากไปอยู่ใจเกินร้อยมาก
อืม
แต่ว่า หนูประกาศหนูประกาศไปหนูอยากให้เพิ่นส่วนหนูอ่ะนิดนึงนิดนึงเสีย แล้วแบบคือพี่บอยก็คุยกับหนูทุกวันแต่พี่บอยไม่ชวน ซึ่งมันก็เลยเป็นแบบเหมือนกับ ทำไมเป็นคนอย่างนี้อะไรเงี้ยเนี่ยหนูไปออกไลฟ์สดพี่เนี่ยเห็นไหมพอเสร็จงาน พี่ก็เฉยพี่ก็ไม่ได้รู้สึกแบบ พี่ก็จะอยู่เฉยๆแล้วหนูแบบมันจะมีช่วงนึงที่หนูแบบหนูเดินเข้าไปขอถ่ายรูปกับพี่อ่ะ พี่หนูถ่ายรูปหน่อยค่ะ หนูก็แอปเซลฟี่ไปเลยก็แบบอืมอืมอันนี้ไม่ใช่ว่าไม่ไม่ไม่ใช่ว่า คือรู้สึกอะไรเด้แต่ว่าคือเฮ้าน่ะอยากให้เล่าอ่ะ
รู้สึก ถ้าถ้าไม่รู้สึกจะไม่ได้มาสนใจหรอกว่าพี่จะ พี่จะเฉยหรือไม่เฉยแสดงว่าต้องมีอะไรในใจนั่นแหละ เอาเมียนบอเอาซะ
ความในใจความ ความในใจของหนูก็คือว่าหนูอ่ะ อยากให้พี่ชวนหนูไปทำงานด้วย เพราะหนูรู้สึกว่าหนูอ่ะอยากล่ำทำนองขอนแก่นให้มันมวนให้มันดีกว่านี้คือให้มันสุด กว่านี้ก่อนได้ไหมอะไรเงี้ยแต่ทีนี้คือหนูก็ไม่เข้าใจหรอกด้วยแต่แต่ แต่ด้วย เหตุผลข้อหนึ่งที่ที่หนูตั้งไว้ในใจของหนูอ่ะก็คือ ถ้าหนูได้มีโอกาสไปขึ้นวงหมอลำไหนไหนหรือว่าได้เริ่มต้นชีวิตใหม่ในวงการหมอลำอ่ะหนูขอให้ที่ที่ตรงนั้นน่ะไม่ได้มีคือตำแหน่งว่างไม่ต้องไปแย่งของใครไม่ต้องไปทำให้คนอื่นลำบากใจซึ่งณตอนนั้นเนี่ยใจเกินร้อยคือเขามีครบหมดแล้ว ซึ่งหนูก็เลยรู้สึกว่าเออหนูเข้าใจแล้วแหละว่าพี่บอยอาจจะลำบากใจแล้วบางบางบังเอิญว่าช่วงนั้นคือสาวน้อยเพชรบ้านแพงคือว่างพอดี หนูก็เลยต้องไปตรงนั้นแต่ในความรู้สึกเราอ่ะเหมือนเรารู้สึกอกหัก หนูรู้สึกอกหัก หนูหนูแบบหนูรู้สึกอกหักว่า เหมือนเหมือนเหมือนรักเขาแต่เขาไม่รักอะในความรู้สึกแบบนั้นอะหนูเหมือนรู้สึกอกหักแบบ เอา
ก็นั่นแหละ ก็นั่นแหละ
เอาไม่ไม่ใช่ไม่ใช่นั่นแหละไม่พี่ ไม่มันเป็นความรู้สึกของงานมันเป็นความรู้สึกของงานที่แบบ ทำไม ทำไมเขาไม่นี่หนูแต่หนูก็เข้าใจนะหนูก็เข้าใจว่าเขาก็มีแบบมีมีมีนักแสดงของเขาแล้วอะไรเงี้ยเออนั่นแหละสมันละ หนูก็เลยบ่ได้แบบ
อืม ไม่ไม่
ไม่อยากฝากแต่แต่หนูต้องขอบคุณนะที่พี่แบบ
พี่น้องครับผมผมผมจะ ถ้า
หนูหนูแค่อยากเล่าให้ให้ให้ทุกๆคนฟังว่า
ถ้า
พี่อ่ะคอยเป็นห่วงหนูมาตลอด อืมคอยคอยดูว่าหนูเป็นยังไง ทุกช่วงเวลาในชีวิตหนูอะพี่จะคอยดูหนูอยู่ตลอดอืม
คือคือสิผมสิบอกแบบนี้ครับ การที่ผมไม่บได้บกล้าเซิ้นไผเนี่ยคือคือผมสิเป็นคนประมาณตนอยู่เด้ผมจะไม่กล้าชวนใครเลยตั้งแต่เปิดวงปีแรกโอเคเพราะว่ามันต้องต้องมีสมาชิกใช่ไหมครับแต่พอวงมันอยู่ได้แล้วก็บ่กล้าไปทาบทามผู้ใดเด้ย่านเพิ่นบ่มาแหมกลัวดูแลเขาไม่ได้ยังสมมุติว่าสิไปติดต่อพระเอกนางเอกที่เป็นอ่าโดยเฉพาะอย่างแอนเนี่ยเขาก็เขาก็เด่นใช่ไหมครับเขาก็มีชื่อเสียงอยู่แล้วแต่ทีเนี้ยเขาก็บ่รู้ว่ามาแล้วเขาสิดูแลเพิ่นได้บ่เขาสิผลักดันเพิ่นได้เต็มที่บ่จังซี่ไหมครับผมก็เลยบ่กล้าบ่กล้าเอื้นเพิ่นอีหลี
ดมยา ยาดมบอก ไม่อันนี้อันนี้ทุกคนอย่าเพิ่งไปทุกคนอย่าเพิ่งคิดไปไปกันมากกว่านี้นะคืออันนี้มันเป็นมันมันเป็นในเรื่องของความรู้สึกที่ที่แอนอยากร่วมงานกับพี่เขามากแต่ว่าพี่เขาไม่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 
ไม่
มันก็คงจะมีเหตุผลหลายๆอย่างอ่ะ คือทักมาทุกวันแต่เหมือนเหมือนแบบคือจังอยากได้เขาแหมแต่ว่า เออก็เข้าใจบางเทื่อเนี่ยคิดจนว่าแบบโอ๊ยก็สิย่านแต่ว่าข่อยสิเอาคาตัวแพงเนาะข่อยบ่เอาแพงดอกเจ้าให้เท่าใดกลับไปว่าถ้าข่อยได้ไปอยู่แบบ
เอออันนี้ก็ย่านอยู่
ข่อยได้ไปอยู่หม่องหม่องที่ข่อยอยากไปอ่ะคือเขาดูดูแบบเหมือนน่าจะเป็นวงเดียวที่รู้สึกว่าหนูไปได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่ามันก็ผ่านมาแล้วแหละ แต่คือหนูหนูก็แค่ว่าถ้าถ้ามันไม่มีวันนั้นมันก็คงไม่มีวันนี้อะค่ะ
เออมันมันก็อาจจะไม่เป็นแบบนี้ก็ได้นะครับมันอาจจะบ่ได้มี
ใช่ใช่ ใช่ใช่
เอ บี แบบนี้